สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเคียจะพาเพื่อนๆชมมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะต้นนี้ประมาณห้าปี ดกมากเลยค่ะ ปีนี้เป็นมะม่วงนะดกดกทุกต้นเลย แต่ว่ามะม่วงบ้านเคียเป็นมะม่วงปลอดสารนะไม่ฉีดยานะ แก้วขมิ้นเนี่ยถ้าเป็นส่วนอื่นอ่ะเขาจะฉีดยานะเพราะว่าแมลงมันต่อยอ่ะ แต่บ้านเคียไม่ฉีดปล่อยไปตามธรรมชาติ เพราะว่าแม่เคียเขาปลูกผักออร์แกนิก เขาไม่ใช้สารพิษ นี่ แก้วขมิ้นห้าปี แก้วขมิ้นนะอ่อนๆอย่างเงี้ยยังไม่เข้าฝักเนี่ย เนี่ยตำน้ำพริก หรือว่ากินกับเอ่อกะปิโว น้ำปลาหวานพริกเกลือได้หมดเลยค่ะ แล้วก็เอาไปดองอ่ะดองแบบโบราณอ่ะ ฝาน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 เป็นแผ่นๆบางๆอ่ะแล้วก็เอาน้ำตาลใส่เอาเกลือใส่ เอาเกลือใส่แล้วก็พริกป่นใส่อ่ะแล้วเข้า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 ให้มันเข้ากันอ่ะเขาเรียกว่าดองมะม่วงแบบโบราณอ่ะอร่อยมากเลยลูกสาวก็ชอบกิน <laughs> เคียทำให้กินอ่ะ นี่ แล้วเวลาสุกอ่ะ เวลาสุกก็เนื้อเขาจะแข็งหน่อย เนื้อแข็งเนื้อไม่เละ อร่อยกินกับข้าวเหนียวมูนได้ เวลาสุกๆเม็ดบางเม็ดนิดเดียวแหละ เนี่ยปีนี้ก็ดกเหมือนเดิมอ่ะดกทุกปีอ่ะ กินไม่หมดไม่ไหวอ่ะ เนี่ย แม่เคียเขาไม่ฉีดยา มันเป็นมะม่วงออร์แกนิก มะม่วงปลอดสาร มะม่วงแก้วขมิ้น